สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะ เจอลูกๆมาเช็คของ วันนี้แม่กิ่งออกไปซื้ออาหารมาให้กับลูกๆนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆเลยค่ะกราบขอบพระคุณแม่นาที่ท่านเมตตา สนับสนุนสมทบทุนมาให้แม่กิ่งได้ไปซื้ออาหารมาให้กับเด็กๆนะคะ แม่กิ่งก็ขอให้แม่นาท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ เอ่อสุขสมหวังทุกประการค่ะ และที่สำคัญขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้ก็ซื้อมา ก็เนี่ยค่ะ มีอาหารเม็ด อาหารเปียก แล้วก็เนี่ยค่ะ คืออาหารที่พวกเขากินกันประจำเนี่ยค่ะ เพราะว่าของมันจะหมดแล้วเนาะ ของที่ซื้อมารอบก่อนจะหมดแล้ว รอบนี้ก็เลยซื้อมาอีก สตูลเช็คของนะคะ เห็นแบบนี้ก็กินไม่ถึงเดือนนะคะ กินได้ประมาณครึ่งเดือนก็หมดแล้ว อ่ะเช็คของลูกเช็คของแม่เปิดประตูออกมาให้เช็คของกันนะคะ เพราะว่าอะไรร้องกันละงม แม่กิ่งก็รีบๆไม่ได้ซื้อไผ่มาให้พวกเขากินนะคะ เดี๋ยวต้องหาวันออกไปซื้อไผ่มาให้พวกเขากิน เพราะว่าไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน แต่กินอาหารไปก่อนนะลูกนะ เอาอาหารไปก่อน รอบนี้ไม่มีขนมนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งเอาไป แม่กิ่งซื้อมาตั้งแต่รอบที่แล้วและขนมยังพอมีเหลืออยู่ แต่ที่สิ่งที่ลืมวันนี้คืออะไรอาหารของแม่กำไลทองเขาค่ะ ลืมอาหารแม่กำไลทองเขา แต่เขาก็ยังพอมีให้กินอยู่ค่ะ น่าจะประทังไปได้ก่อนอยู่ แต่กลุ่มพวกนี้นี่สิ ต้องมีให้เขา โอ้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 ตกใจตกใจตกใจ เสียงรถวิ่งผ่านเสียงดังนะคะ รถวิ่งผ่านเสียงดังตกใจ แต่สตูลไม่ตกใจเลยเหรอลูก ฮะ สตูลไม่ตกใจเลย ออกมาชินแล้วนะคะ ก็จะดูมืดๆนิดนึง เพราะว่าบรรยากาศมันเริ่ม อากาศวันนี้มันเป็นแบบร้อนแต่ว่าครึ้มๆนะคะ เลยไม่รู้ที่ครึ้มแบบนี้เป็นเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าอะไร อ่ะหนูเช็คของก่อนค่ะแม่ ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่เอาปลาเส้นให้กินลูก เดี๋ยวแม่เอาปลาเส้นให้กินนะ ปลาเส้นของเก่ายังมีเหลือนะคะ ปลาเข้าบ้านกันดีกว่าปลาพอละ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ แม่พระประจำบ้าน เราอีกท่านหนึ่งที่ท่านได้คอยเมตตาแม่กิ่งเสมอมาค่ะ แล้วก็ลูกๆตระกูลทอง เออแล้วนี่ทำอะไร แม่เอารถเข็นลงจากรถนะคะเพราะไม่งั้นมันเต็มรถไปหมด แล้วกลุ่มนี้ก็เช็คทางนี้ เช็คทางนี้เลย แต่ละคน น้ำชัยก็อยากเช็คเหรอลูก ฮะ ช่วงนี้ให้ออกบ่อยค่ะให้ออกมาเที่ยวกันบ่อย เห็นแบบนี้เก่งๆแบบนี้แต่ว่าขี้กลัวมากนะคะเวลาที่มีอะไรเสียงดังเนาะ แม่จะเอารถเข็นไปไว้ไหนดีนะเนี่ย บ้านเต็มไปหมดแล้วเนี่ยมีแต่ของพวกหนูทั้งนั้นเลย ทั้งบ้านมีแต่ของลูกๆทั้งนั้นเลยนะคะ พยายามใส่กล่องไว้ อ่ะเช็คลูกเช็คเดี๋ยวตอนเดี๋ยวแม่ให้กินนะ ไหนมีใครไม่ออกบ้าง มีใครไม่ออกบ้าง มาเร็วเข้าบ้านมา แม่เอาปลาเส้นให้กินนะคะ มากินปลาเส้นมาลูกมาเร็วมาเด็กๆมา เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแม่เอาไปให้นะลูกนะ เออ การ์ตูนไม่กินเหรอคะลูกเดี๋ยวคงกินนะคะ ยังห่วงอยากเที่ยวกันอยู่ป้าป้าป้าเข้าบ้านลูกเข้าบ้านกินปลาเส้นไปลูกป่ะ ป่ะเข้าบ้านกินปลาเส้นนะคะ เดี๋ยวแม่จะปิดประตูแล้วลูกเดี๋ยวยุงเข้าบ้านไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเลยนะกลุ่มนั้นมาเลยนะ มาเลยนะเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยังมีคนไม่อยากเข้านะคะ กลุ่มเข้าก็เข้ากลุ่มไม่อยากเข้าก็ยังไม่อยากเข้า ดูลูกสาวลูกสาว อนำชัยไม่กินปลาเส้นเหรอครับลูก ไปลูกไปนอนเมบกินกันเลย วางกับพื้นไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าแม่กิ่งเพิ่งถูไปได้สักพักหนึ่งเนาะ ยังไม่มีอะไรสกปรกมาค่ะ กินซะลูก แล้วก็ให้ดูลูกสาว นอนเมบเอ็ดเป็ดเขี่ยกินคอยเขี่ยกินนะคะ ไอพี่นำชัยไม่ต้องไปเขี่ยน้องลูกไม่ต้องเขี่ยน้อง แม่เอาวางไว้ให้พี่นำชัยจะกินก็กินนะลูกแม่วางไว้ให้เยอะเลย เอ๊ะหวงหวง ก็หนูก็กินสิลูก กินสิครับเออน้องคอยดูดู <laughs> ต้องหยิบคอยเขี่ย เออ บางคนกินกินอยู่บนตัวก็มี ลูกลูกสาวลูกสาวพ่อพ่อแม่นะคะ สตูลกินไม่เงยหน้าเงยตาบ้างเลยเหรอลูก ฮะ ฮะตูนตูนดูมือน้อยๆคอยเขี่ยมากินนะคะ วางกับพื้นให้เขากินแบบนี้เขาจะถนัดนอนเมบเขี่ยกินแบบนี้แหละ เอาทองเต็มทำไมไปยืนเข้าถาดอย่างนั้นนะลูก ฮะ เอายืนเข้าถาดแบบนั้นทำไมลูกโอ้ถาดก็ไม่ได้ใหญ่ซะหน่อย เดี๋ยวไปเอาอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ ให้เข้ามาแล้วนะคะเหลือแต่สายฟ้ากับแม่ทองมายังไม่ยอมเข้า ยังอยากเล่นสนุกสนานอยู่ อร่อยไหมคะลูกสตูล อร่อยค่ะพอดีมีอยู่ห่อเดียวนะคะ มีเหลืออยู่ห่อเดียวก็เลยเอาให้ปลอบใจพวกเขากินเพราะว่าเมื่อกี้ พากันร้องระงมกัน เดี๋ยวแม่ไปให้พี่ๆข้างหลังกินก่อนลูก เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่ๆข้างหลังกินกันด้วยนะคะ มากินมาลูกมากินเลยมา ไม่กินล่ะลูกไม่ลงมากินล่ะ ฮะ เอาลงมากินสิครับแม่เอาให้กินแล้วลงมากินสิครับลูก ข้างหลังเพิ่งจะงัวเงียงัวเงีย ตื่นนอนกันนะคะ อู้ยพี่ติวพี่ติว ไปกินซะลูกป่ะ มีให้ตรงนี้ ถาดหนึ่งแล้วก็ให้โซนข้างหลังนั่นสาดถาดหนึ่งนะคะ แบ่งๆกันเนาะ ไปลูกสาวไปลูกไปกิน เร็ว เอามาเดี๋ยวแม่หยิบมาไว้บนโต๊ะให้อืมเอาถุงทองมา อ่ะอืม ต้องให้แม่หยิบมาให้บนโต๊ะถึงค่อยกิน กินนะลูกนะ พอแล้วเหรอคะ เลิกกินแล้วเหรอ ฮะไม่กินแล้วเหรอลูก แต่เดี๋ยวก็จะค่อยๆเก็บกินกันไปเรื่อยๆนะคะ เห็นยังไม่หมดแบบนี้เดี๋ยวสักพักเถอะเดี๋ยวก็กินกันหมดค่ะ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูความน่ารักของบุญช่วยแล้วก็สตูลกันต่อก่อนนะคะ มีต่ออีกค่ะ แม่อย่าเพิ่งจบสิ ใช่ไหมลูก แม่อย่าเพิ่งจบดูสตูลก่อน สตูลนั่งโชว์ความน่ารักก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูว่าพี่บุญช่วยจะกล้าทำอะไรสตูลไหม บุญช่วยจะเดินก็เดินไปลูก เออ ไปจะเดินไปก็เดินไปไม่ต้องมาสนใครเขาไปลูกไป สตูลไม่กลัวเลยเหรอลูก สตูลไม่กลัวเลยอ่ะค่อยๆแอบเดินรีบๆ <laughs> บุญช่วยกลัวสตูล <laughs> เอ็นดูเอ็นดูถ้าเดินรีบของบุญช่วยเอาเดินสิลูกนั่งทำไมอ่ะ ฮะสตูลไม่กลัวเลยนะคะนั่งจ้องเลยนะแต่ก็ไม่ทำอะไรเขานะคะ หืม โอ้โหเจ้าแม่ เจ้าแม่นี่เก่งจริงๆคนอื่นเขาขยาดเดินหนีหมด มีนางเนี่ยนั่งจ้องเลยนะคะ ไม่สบตาด้วย ไม่สบตาก็ไม่มีไม่มีปัญหาแม่ สตูลเข้าได้กับทุกคน คุณช่วยต้องหัดเข้ากับพี่ๆน้องๆให้ได้นะลูกนะคุณช่วยจะได้มีเพื่อนนะลูก รู้ไหมน่ากินไหมเนี่ยปลาเส้นเนี่ย หืมปลาเส้นไหมครับ ทองมณีทำไมไปเข้ากินในกระบะอย่างนั้นนะลูก โอ้ยเนาะ ดูนะคะ เข้าไปกินในกระบะ ในนั้นในนั้นปลาเส้นก็ยังมีอยู่นะคะ แสบจริงๆ ไม่จ้องหาใครเขานะลูก ไม่จ้องหาน้องนะป่างั้นออกไปหน้าบ้านเลยป่ะ เดี๋ยวออกก่อนนะคะ กลัวมีเรื่องกัน สบายซะจริง ฮะ หางหางโผล่ออกไปนอกรั้วแล้วน่ะ หางโผล่ไปนอกรั้วแล้วลูก นอนเกือกกิ้งอย่างสบายอารมณ์นะคะ ไม่มีใครสบายเกินเขาละ ไม่มีใครคบก็ไม่เป็นอุปสรรคใช่ไหมลูก ไม่มีใครคบก็ไม่มีปัญหาครับ ผมอยู่คนเดียวได้ครับ เป็นมุมที่ชอบมากเลยนะคะสำหรับมุมหน้าบ้าน เข้าบ้านยังครับบุญช่วย นั่งอยู่ตรงนี้เหรอลูก ชอบแล้วก็ชอบมองออกไปทางนี้นะคะ ชอบมองไปที่ถนนทางนี้เขา เนี่ยนั่งจอบอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็นอนเกือกกิ้งอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวดึกๆมาก็เดี๋ยวมีเพื่อน มีเพื่อนมาทักทายแล้วก็มานั่งขู่เขา เพราะว่าแม่กิ่งเอาอาหารวางไว้หน้าบ้านเนาะ เป็นมุมเล็กๆของบุญช่วยนะคะ มุมน่ารักน่ารักของเขา ที่ถึงแม้เขาจะอยู่คนเดียวเขาก็ไม่สนใจอะไรค่ะ เขาไม่สนใจใคร เขาก็มีความสุขเล่นของเขาคนเดียวแบบนี้แหละ